เปิดเผย ตู้ทำน้ำเย็นที่ไม่ได้ล้างแท้งน้ำ น่ากลัวมาก ตามที่สัญญาใน EP ที่ 5 ว่าเราจะพาทุกคนมาชมแท้งน้ำที่ไม่ได้ผ่านการล้างมานาน ว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไร หลังจากเราเปลี่ยนไส้กรองน้ำในตอนที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังนำไขควงขันน็อตฝาตู้ทางด้านหลัง เพื่อเปิดฝาดูแท้งน้ำด้านใน ตู้น้ำรุ่นโรมิโอต้องมีการขันน็อตฝาแท้งน้ำ 4 จุดก่อน แล้วถึงจะเปิดออกมาได้ เราจะสังเกตเห็นข้องอที่เชื่อมกับสายน้ำบนแท้งน้ำ จุดนี้ก็คือสายน้ำที่เชื่อมต่อขึ้นมาจากไส้กรองน้ำโพสต์คาร์บอนนั่นเอง เพราะน้ำที่ผ่านการกรอง 5 ขั้นตอนแล้ว จะถูกส่งมาที่แท้งน้ำด้านบน แล้วส่งไปที่ถังน้ำเย็น และถังน้ำร้อนต่อไป ด้านใต้ฝาแท้งน้ำจะมีลูกลอย มีหน้าที่ควบคุมระดับน้ำในแท้ง เพราะถ้าน้ำผลิตออกมาเรื่อยๆ โดยไม่มีอะไรควบคุมเลย น้ำก็จะล้นแท้งออกมา เมื่อเปิดดูด้านในจะเจอน้ำอยู่ สังเกตว่ารอบๆแท้งน้ำจะมีคราบสีน้ำตาลดำติดอยู่ ให้คุณดูสีแท้งน้ำของขอบบนกับขอบล่างเทียบกันดูว่าสีต่างกันขนาดไหน ซึ่งจุดที่มีสีเข้มๆ คือผลจากการไม่ล้างแท้งน้ำเป็นเวลานาน ทำให้มีคราบฝังแน่น ถ้าเรานำสกอตไบรท์มาขัดให้ทั่ว จะมีสิ่งสกปรกต่างๆหลุดออกมา หากขัดไปเรื่อยๆ คราบเหล่านี้จะหลุดออกไป สีของแท้งน้ำจะอ่อนขึ้น เราต้องใช้น้ำยาทำความสะอาด จะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ ตอนนี้เรากำลังไล่น้ำเก่าออกไป เพื่อนำสกอตไบรท์มาผสมกับน้ำยาล้างจาน แล้วขัดแท้งน้ำจนกว่าจะสะอาด ยิ่งขัดเราจะเห็นว่าคราบสกปรกจะหลุดออกไปเรื่อยๆ จนสีของแท้งน้ำกลมกลืนเป็นสีเดียวกันหมดทั่วทั้งแท้ง ไม่เหมือนก่อนล้างที่สีมีความแตกต่างกันมาก เราต้องล้างลูกลอยใต้แท้งน้ำด้วย เพราะชิ้นส่วนไหนก็ตามที่มีการสัมผัสน้ำหรือมีน้ำไหลผ่านเป็นเวลานาน จะมีคราบสกปรกติดอยู่ ให้ใช้สกอตไบรท์ขัดไปเรื่อยๆ จนกว่าสีของลูกลอยจะกลับมาเป็นสีขาว หลังจากนั้นเราจะใช้น้ำสะอาดเทใส่แท้งน้ำเพื่อเอาฟองน้ำออกให้หมด โดยการปล่อยน้ำออกจากก๊อก เราจะล้างจนกว่าน้ำจะใส และไม่มีตะกอนหลงเหลืออยู่ แต่ก่อนกรอกน้ำออกมา แนะนำให้ปิดสวิตช์น้ำร้อนให้เรียบร้อยก่อน คุณจะเห็นว่าน้ำที่ออกมามีสีคล้ำเมื่อเทียบกับถังน้ำสีขาว และมีตะกอนหลุดออกมาเรื่อยๆ ขณะที่กรอกน้ำออกมาให้ใช้สกอตไบรท์คอยซับฟองน้ำเรื่อยๆ และพยายามซอกแซกเข้าไปในรูทางน้ำเข้าถังน้ำร้อนและถังน้ำเย็นด้วย เราจะนำถังน้ำรองน้ำเปล่า แล้วเทใส่แท้งน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าแท้งน้ำจะสะอาด คุณจะเห็นว่าแท้งน้ำดูสะอาดขึ้นมากเมื่อเทียบกับก่อนล้าง ระหว่างที่ล้างคุณควรหาแปรงเล็กๆ ที่สามารถสอดเข้าไปในรูแท้งน้ำได้ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกชิ้นส่วนที่น้ำไหลผ่านมีความสะอาดจริงๆ สังเกตว่ายิ่งใช้แปรงสอดเข้าไปด้านใน ตะกอนก็ยิ่งหลุดออกมา นอกจากรูแท้งน้ำแล้ว เราต้องใช้แปรงขัดรูก๊อกน้ำด้วย เพราะเมื่อใช้นานๆไป อาจมีเชื้อโรคแบคทีเรียสะสมอยู่ และเนื่องจากเป็นตู้ที่ไม่ได้ล้างแท้งน้ำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มีตะกอนสะสมเยอะมากๆ จนกลายเป็นคราบฝังแน่น ดังนั้นถ้าบริษัทของคุณมีตู้ทำน้ำเย็นเป็นสวัสดิการให้กับพนักงาน อย่าลืมล้างแท้งน้ำอย่างสม่ำเสมอ หลังจากเรานำแปรงขัดรูก๊อกน้ำแล้ว ก็ต้องหมุนก๊อกน้ำออกมา เพื่อนำไปทำความสะอาดให้ทั่วทุกมุมอีกครั้งหนึ่งด้วย โดยนำถังรองน้ำมาจ่อที่แกนก๊อกน้ำล่วงหน้าเพื่อไม่ให้น้ำหยดเปื้อนพื้นที่ เราจะใช้สกอตไบรท์ล้างคราบสกปรกของก๊อกน้ำ และใช้แปรงขัดรูก๊อกน้ำอีกครั้งหนึ่ง จนกว่าจะมั่นใจว่าก๊อกน้ำสะอาดแล้ว เราจะล้างชิ้นส่วนทุกชิ้นที่มีน้ำไหลผ่าน สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญ นอกจากก๊อกน้ำแล้วก็ต้องใช้แปรงขัดรูแกนก๊อกด้วย พอล้างเสร็จก็นำก๊อกน้ำหมุนเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย เมื่อเราล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือให้เดรนน้ำจนกว่าจะไม่มีตะกอนหลงเหลืออยู่ในระบบ ซึ่งถ้ามีตะกอนเยอะ การล้างก็ยิ่งใช้เวลานานมากขึ้น เราจะปล่อยน้ำจากก๊อกน้ำก็ได้ หรือปล่อยน้ำจากรูเดรนน้ำด้านหลังตู้ก็ได้ แต่การปล่อยจากรูด้านหลังจะเร็วกว่า ซึ่งมันเป็นท่อน้ำทิ้งที่ออกมาจากถังน้ำร้อนและถังน้ำเย็น สังเกตว่าเมื่อปล่อยน้ำตะกอนดำๆจะออกมาเยอะมาก เราต้องล้างหลายๆน้ำจนกว่าจะไม่มีตะกอนออกมาแล้ว เรามองจากถังน้ำด้วยตาเปล่าได้เลย เมื่อเราล้างเสร็จแล้ว น้ำจะออกมาใสสะอาดแบบนี้ เราก็ประกอบตู้กลับเหมือนเดิม โดยนำฝาแท้งน้ำ ฝาตู้น้ำด้านบน ฝาปิดไส้กรองด้านล่าง มาขันน็อตกลับที่เดิมให้เรียบร้อย และนำถาดรองน้ำทิ้งใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็เปิดวาล์วน้ำเพื่อให้น้ำเข้าไส้กรองและผลิตลงแท้งน้ำ เท่านี้คุณก็มั่นใจได้แล้วว่า น้ำที่ผ่านไส้กรองลงสู่ถังพักน้ำ จนไหลออกมาจากก๊อกมีความสะอาดจริงๆ หากคุณใช้เครื่องทำน้ำเย็น โดยไม่ได้ล้างแท้งน้ำมานานแล้ว และกังวลเรื่องความสะอาดของแท้งน้ำที่คุณใช้ดื่มทุกวัน เรา Siamcoolermart แอนด์ เซอร์วิส ยินดีรับบริการล้างแท้งน้ำ เพื่อให้คุณไม่เสียค่าไส้กรองน้ำไปฟรีๆ คุณลองคิดดูสิว่า คุณอุตส่าห์จ่ายเงินค่าไส้กรองน้ำเพื่อน้ำดื่มที่สะอาด แต่สุดท้ายน้ำที่ผ่านการกรองก็ต้องลงไปที่แท้งน้ำอยู่ดี แล้วไส้กรองน้ำจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราไม่ได้ดูแลล้างทำความสะอาดแท้งน้ำและอะไหล่ชิ้นอื่นๆเลย หากคุณสนใจติดต่อให้เราล้างแท้งน้ำให้ สามารถติดต่อเราได้ที่ Line OA @526ANPTB หรือเข้าเว็บไซต์ siamcoolermart.com